เฮ้ย ใครเข้ากล้องแล้วห้ามออกอะตาตา
ก็เตะไง ก็เตะไง แอป ไอ้เนี้ย แน่ใจว่าเนี้ย ตา
เฮ้ยเสื้อหลุด
แล้วนี่มันอยู่ผับอ่ะ
เอาทำอย่างนี้เหรอ ทำอย่างนี้เหรอ
ไม่มึงยังได้
ไม่มีผ้าอย่างนี้ อันนี้ไม่มี หมวกหมวกหมวกกันน็อกอย่างนี้ไม่มี
ทหาร ตา ทหารไปแต่งตัวไปไหนครับไปผับผับไหนอ่ะผับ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  กูไม่ดีไม่ดีเพราะไอ้จ่าคบ จะติดคุกหรือไง แล้วเดี๋ยวเราก็เราเคี้ยวนะเดี๋ยวจะส่งปากต่อปากให้ตา เข้าใจไหมว่าเคี้ยวแทน เดี๋ยวเขาเราเคี้ยวละเอียดใช่ไหมเดี๋ยวจะส่งปากต่อปากให้ตา ตาก็คือลงเลยเขาเราเคี้ยวให้
โทรศัพท์
ต่อไป
โทรศัพท์เข้า
ต่อไป
โทรศัพท์ติด ไม่ไม่ถ่ายต่อไหม
ไปห้องพักกันเหรอ มาม่าในห้องพักเลย
โอ้ยบอกหกร้อย